สวัสดีครับนายช่างทำอะไรครับ
ก็ วันนี้เรามาทดสอบแผงแตกครับ แผงมือหนึ่ง นะครับก็ที่เราตั้งนั่งร้านไว้ลักษณะประมาณนี้ทีนี้เจอลมพายุเข้ามา
ครับผมเป็นอะไรแตกครับ
แล้วก็ลมพายุหมุนเสี้ยววินาทีเดียวครับผม นั่งร้านของเราล้ม นะครับแผง3แผงตรงนี้ก็คือแตกหมดเลยก็ดูสภาพแผงนะครับ
ครับ
สภาพแผงด้านหน้านี่แตกหมดเลยทุกแผงนะครับทั้งหมด3แผง ก็เราอยากจะรู้ว่าในส่วนของแผงโซล่าเซลล์ของเราเนี่ยใช้งานได้อยู่หรือเปล่านะครับเราก็เอาเครื่องมือมาวัดครับไฟออกจากนั้นเราทำการ
อืม
test เห็นไหม
ครับ
ตอนนี้เราต่อ เข้ากับปั๊มน้ำอยู่นะครับเป็นปั๊มจุ่มโซล่าเซลล์375 วัตต์ต่อแผงเดียวครับ
ต่อแผงเดียว
หนึ่งแผงตัวนี้ผลิตไฟได้อยู่ที่45 โวลต์
อืม
นะครับก็ดูครับน้ำไหลเต็มท่อนะเนี่ยขนาดเงาของคนเนี่ยครับยืนบังแผง
อืม
น้ำยังไหลอยู่เลยแสดงว่าแผงชุดนี้นะครับสุดยอดมาก
ครับ ครับผม
เป็นแผงกระจก2ด้านนะครับผม
อืม
เห็นไหม นี่ กับพี่ๆท่านใดที่สนใจแผงชุดนี้นะครับจำหน่ายอยู่นะครับราคาเท่าไหร่เดี๋ยวทักมาคุยกัน
อืม
เห็นไหมน้ำไหลเต็มท่อครับผมนี่ปั๊มจุ่มโซล่าเซลล์
ครับ นี่ครับ
375 วัตต์นะครับอัตราการไหลน้ำอยู่ที่ 4,800 ลิตรต่อชั่วโมง ชุดนี้นะครับผมก็ถ้าหากสนใจปั๊มน้ำนะครับหรือว่าจะเป็นแผงโซล่าเซลล์มือหนึ่งนะหรือจะเอาแผงแตกนี่ก็ได้นะโทรมาเลยครับ 0897205824 0897205824 นะครับติดต่อช่างมดได้เลย
เอาไหมครับ โอเค ครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับผม